กรี๊ดเลยนะคะ งานนี้ในที่สุดค่ะพ่องูก็มาแล้วนะคะ นึกว่าจะไม่ออกมาขิงซะแล้วว่าได้เจอกันกับน้องลิซ่าแหมคลิปก่อนแอดก็เพิ่งจะแอบแซวไปเนาะ มาแล้วค่ะเจ้าตัวมาโพสต์รูปที่ถ่ายคู่กันกับน้องลิซ่าด้วยตัวเอง วันที่เธอค่ะไปเที่ยวที่ซุกไนท์คลับที่ลาสเวกัสเมื่อคืนวันก่อนเต้าลิศก็คือเหมือนเด็ก2ขวบเลยนะคะ คราวนี้ค่ะมีการแหวกกฎด้วย ไม่ได้หิ้วแล้วนะคะ กระเป๋าของทางซิลีน แต่ขอมาหิ้วกระเป๋าของหลุยส์วิกตองแทนก็เป็นใบสีชมพูน่ารักแบบนี้ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เจ้าของแบรนด์เขาคนเดียวกันเนาะเป็นน้องลิซ่าค่ะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ไม่ผิดกฎอยู่แล้วอย่างแน่นอน แล้วก็พ่องูค่ะเขาก็ยังคงทำท่ามาตรฐานนะ เรียกว่าคงเส้นคงวาจริงๆเลยนะคะ เวลาที่ถ่ายรูปกับน้องลิซ่าก็จะทำท่านี้อยู่ตลอดเลยค่ะคุณผู้ชมแอดก็แอบเซลเล่นขำๆนะคะ ส่วนอีกคลิปหนึ่งค่ะพ่องูเนี่ยก็เอามาลงเองเหมือนกัน เป็นตอนที่ทั้งคู่ค่ะเต้นด้วยกันนะคะ อย่างสนุกสนานในคืนนั้นด้วย ชอบจังเลยค่ะ บรรยากาศแบบนี้เห็นแล้วก็สดชื่นใจดีเนาะกันแต่เช้าเลยค่ะคุณผู้ชม ส่วนทางด้านของคุณไรอันเทเดอร์ค่ะ ก็มีการเข้ามากดไลค์ในรูปนี้นะคะ รูปคู่อย่างไวเลยค่ะ เอ๊ะ จะมีข่าวดีทำเพลงด้วยกันอีกหรือเปล่า ถ้าใช่ก็คงจะดีมากๆเลยนะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ ศุกร์นี้เนี่ยเราก็จะได้ฟังเพลงใหม่นะคะ กับThe Girl ค่ะ เห็นว่าจะออกมาให้กับเราได้ชมกันแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนวันที่ 22 นี้เวลาที่อเมริกานะ ก็คือจะมีสาวๆแบล็คพิงค์เนี่ยค่ะ จะขึ้นเล่นคอนเสิร์ตที่ซานฟรานซิสโก แล้วก็วันที่ 26 ก็จะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ LA ต่อ เห็นมีบลิงก็เริ่มเป็นห่วงสาวๆแบล็คพิงค์อยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอเมริกาแถบนั้นเนี่ยพายุก็เริ่มเข้าแล้วนะ ยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเธอด้วยนะคะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆมาเล่าสู่กันฟังค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า